ความกลัวตอนนี้คือกลัวจะอายุสั้น ก็เลยต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง ปีเนี้ยมหัศจรรย์คือลุกขึ้นมาเดิน ตื่นก่อนเจ็ดโมง เดินวันละ สามพันเก้าร้อย เพื่อให้สุขภาพดี เพราะต้องมีชีวิตอยู่อะเพื่อคนอีกเยอะเลยอะค่ะ
เป็นคนที่มักจะซื้อของคนพิการเวลาที่เขาเอามาขายค่ะ พวกพวงกุญแจ พวกงาน Hand made ก็ซื้อมาเรื่อยๆนะ ถ้ามีใครมา มา มาขาย สงสัยว่าทำไมเราซื้อแล้วเราไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นของที่ดูไม่สวยเนาะ ออกแบบแล้วก็เอ่อมันก็อาจจะออกมาในเชิงที่ไม่ค่อยจะฟังก์ชันมันไม่ได้แบบตอบโจทย์การใช้งานของเรา แต่เหตุผลที่เราซื้ออะเพราะเราสงสาร ทำไมอะเราต้องซื้อสินค้าคนพิการด้วยความสงสาร อันนี้มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนเป็นปม ปมคำถามที่อยู่ในใจเรามาตลอด แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไร ก็คือมันก็แค่เป็นความสงสัยเนาะ แล้วพอวันหนึ่งที่ไปสนใจงานเกี่ยวกับงาน Hand made ค่ะ อันนี้เป็นความสนใจส่วนตัวไปเรียนหลักสูตรของเอ่อการปักผ้า การต่อผ้าแบบญี่ปุ่นค่ะ ในหลักสูตรนั้นน่ะก็จะมีการปักผ้าแบบซาชิโกะใจตอนนั้นก็คือคิดถึงว่าแบบ เฮ้ย คนตาบอดจะทำได้ไหม หนึ่งก็คือมันเป็นงานที่มีไหมสีหนึ่งกับผ้าสีหนึ่งไม่ต้องเลือกสี สองคือไหมมันใหญ่มาก ไปคุยกับครูป้าหนู ครูป้าหนู ซึ่งครูป้าหนูอ่ะก็เป็นครูที่สอน อ่า การปักผ้าแบบซาชิโกะเพียงคนเดียวของในเชียงใหม่ ก็ถามป้าหนูว่า เอ๊ะ ป้าคิดว่าคนตาบอดอะจะปักได้ไหม
ก็มีอึ้งอยู่เหมือนกันนะคะเนาะ แต่ด้วย ด้วยเรื่องราวของซาจิโกะเนี่ยก็คือมันไม่ได้ใช้แสงอะไรเยอะ ใช้มือคลำ เพราะในยุคสงครามยุคนั้นเนี่ยเขาไม่มีไฟอยู่แล้ว ก็เป็นแสงจากเตาไฟเรืองๆอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ก็เลยบอกคุณผึ้งว่าจะลองดู
ไม่มีใครรู้ว่าคนตาบอดจะปักได้ไหม เรารู้สึกว่าการไม่รู้ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ควรจะลอง หรือการไม่รู้หรือความกลัวไม่ได้หมายความว่าคนตาบอดทำไม่ได้ ความไม่รู้คือต้องลอง นาทีนั้นคือต้องลอง
พอเรารู้ว่าเขามองไม่เห็น แล้วก็รู้จากการที่เขาใช้ไม้เท้าขาว เคาะไปตามถนนเนี่ยค่ะ เสียงจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต้องมีเสียง ใช้เวลาเดือนหนึ่งในการคิดเนี่ยค่ะ แล้วก็ทดลองปิดตาตัวเอง ลองสนเข็ม คิดอุปกรณ์เครื่องสนเข็มขึ้นมา
ป้าหนูก็หายไปสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะ ก็กลับมา ป้าว่าน่าจะได้นะ แต่โจทย์ใหญ่มากที่สุดของเราตอนนั้นคือเราสองคนตาไม่บอดค่ะ
แล้วจากนั้นครูผึ้งเนี่ยก็พานายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย คุณต่อพงษ์อะค่ะ มาที่บ้านนี้เลย แล้วก็พาคนตาบอดมาคนหนึ่งชื่อพี่อาลี ก็มาทดลองสนเข็ม พี่อาลีทำได้ เราก็เลยเดินต่อค่ะ
เรารู้สึกว่าความยากเนี่ย ถ้าเขาทำได้ ตัวเขาเองก็จะภูมิใจ สองคือถ้าเขาทำได้สวย คนที่มองเห็นก็จะรู้สึกทึ่งในศักยภาพของเขา เราก็เลยรู้สึกว่าเข็มเนี่ยแหละจะเป็นตัวแทนของความพยายาม
มันเป็นเรื่องที่ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่คุณผึ้งเนี่ยพยายามที่จะทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ หากเขามีโอกาสที่จะได้ทดลองทำ ถ้าหากไม่ลงมือทำ เราก็จะบอกว่าไม่ได้ ไม่เชื่อ อยู่เสมอ แล้วก็มันก็พิสูจน์ได้อะค่ะว่าเรื่องเข็มแทงมือ เรื่องมีดบาด กรรไกรจะตัดมือไหมอะเมื่อเราเห็นเขาใช้อุปกรณ์เหล่านี้เรารู้เลยว่าเขามีทักษะดีกว่าเราคนตาดีเยอะมาก ในตอนแรกรุ่นที่หนึ่งเลยเนี่ยเราเริ่มกันที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่ยากแล้วก็ทำให้ป้าหนูเหงื่อแตกสั่นหายใจไม่ทั่วท้องก็คือเรื่องเขาจะสนเข็มได้ไหม เขาจะเข้าใจคำพูดของเราที่สื่อสารได้หรือเปล่า
เราใช้คำแบบอ่ะ อะไรนะกว้างเท่าเม็ดข้าวสารช่องไฟเท่ากับก้านไม้ขีดว่าหนูก็เอาก้านไม้ขีด <laughs> ไปให้คนตาบอดจับจับไปได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงคนคนโยนทิ้งหมดเลยโอ๊ย รำคาญ ขึ้นขึ้นยาวลงสั้นขึ้นยาวลงสั้น <laughs> สุดท้ายเขาก็ปักได้ขึ้นยาวลงสั้นไอเรานี่บอกว่าต้องเม็ดข้าวสารต้องก้านไม้ขีดคือคือนวัตกรรมเราต้องไปปรับใหม่หมดเลยว่า คนตาบอดเขา เขาใช้ชีวิตยังไงเขาใช้ทักษะยังไงมันก็แบบเราก็ตาบอดไปด้วยกันนั่นแหละก็คือว่าคลำกันไปด้วยกันแล้วก็ เหมือนกับ เราได้เริ่มแบบจับมือกันไปด้วยกันจริงๆค่ะ เวิร์กช็อปแรกนะ <laughs> ครูต้องไปดูคลิปไปดูคลิปในปักจิตปักใจอันแรกเลยนะว่าหนูนี่แบบเหงื่อหยดเหงื่อหยดแบบว่า คือมันแบบมันเครียดมากเนาะทุกคนแบบถ้าสอนอุปกรณ์ทุกคนก็จะแบบว่าอันนี้เข็มบางคนก็ แทบไม่เคยจับเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ เริ่มทำความรู้จักอุปกรณ์แล้วก็วันแรกคือสนเข็มกันทั้งวันเลยค่ะพอเริ่มปักก็คนก็เครียดทั้งคนตาบอดทั้งคนคนสอนเนาะแล้วคนก็ลุ้นแล้วก็ทุกคนก็จะรู้สึกว่า มันจะได้หรอ นี่คือคำถามที่คนตาบอดถาม
นายกตุ้ยอะค่ะ เป็นนายกสมาคมคนตาบอดของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ให้มาลงชื่อสมัคร โดยที่ไม่จำกัดอายุและอาชีพนะคะ มีกันอยู่หกคน ในวันแรกที่เริ่มนี่ก็หลากหลายมากเลย ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าจนถึง เจ็ดสิบ ใช่ค่ะ แล้วก็เขามาด้วยความหวัง ที่จะมีอาชีพ และโอกาสทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้โดยไม่ต้องไปเดินขายลอตเตอรี่ หรือไม่ต้องไป ร้องเพลง ถ้าหากร้องเพลงไม่เป็น เพราะอาชีพของคนตาบอดหลักๆก็จะมีขายลอตเตอรี่ นวด แล้วก็ร้องเพลง
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า ครูก็พูดคร่าวๆว่ามันเป็นการปักผ้าโดยใช้เข็ม ไม่เคยได้ใช้เข็มอะค่ะ กังวลนิดนึงว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ วันแรก อ๋อ สนเข็มอย่างเดียวเลยค่ะ วันหนึ่งไปเลยค่ะ เพราะว่าสนไม่เข้าค่ะ
แต่ว่าเราเพิ่มเบอร์ของ เอ็น แล้วก็เปลี่ยนจากลูกปัดจะเป็นลูกกระพวนเพราะว่าพอลูกกระพวนปุ๊บอะที่สนเข็มมันมันเบามากเนาะเวลามันตกเป็นเอ็นอะคนตาบอดลองนึกภาพถ้าเราหลับตา เราก็จะหาไม่เจอว่าอีเอ็นอันเนี้ยมันไปอยู่ที่ไหนพอเราเปลี่ยนเป็นลูกกระพวนปุ๊บ คนตาบอดตกปุ๊บเนี่ยเขาได้ยินเสียงกระพวนตกเขาก็เอื้อมมือไปหยิบกลับขึ้นมาได้เลยที่สนเข็มเราเนี่ย ทุกคนก็จะถามว่าทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนั้นเอ็นนะคะ ก็เพราะว่าอะไร เพราะคนที่มองไม่เห็นไง ถ้าคุณเอาที่สนเข็มเล็กๆเข้าไปและด้ายอ่ะมันอ่อนใช่ไหมคะ แล้วลองนึกภาพว่ามองไม่เห็นอ่ะ และด้ายมันจะไปเข้าเอ็นตรงไหนก็ไม่รู้ เราก็เลยทำใหญ่ๆ แล้วก็ให้เอามือควัก <laughs> เข็มเอาควักได้อ่ะ พอทำมือกว้างๆใช่ไหมคะ ก็เอามือหยิบได้มาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็สนเข็มได้ เหมือนเราอ่ะเอานวัตกรรมที่ ที่คนตาดีใช้อยู่อะค่ะ มาขยายให้กับคนตาบอด
ครูเขาใจเย็นมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ เขาก็มีความพยายามที่จะทำให้เรา หาวิธีที่จะทำให้เราทำให้ได้อะค่ะ ว่าเพราะว่าแต่ละคนเทคนิคในการใช้ก็ก็ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนพูดแบบนี้เขาไม่เข้าใจ ต้องพูดอีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ กลัวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ากลัวมันมันพลาด ถ้ามันโดนมาก็น่าจะเลือดออกเหมือนกันนะคะ เพราะเข็มมันคมมากเลยอะค่ะ ครูก็ช่วยให้กำลังใจแหละค่ะ ครูบอกว่าแรกๆก็อย่างนี้แหละ มันก็อาจจะยัง ไม่เรายังกะระยะไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ ยังระวังไม่ค่อยได้ก็ ก็ลองสู้ดูอะค่ะ เพราะว่าครูก็ยังสู้เลยอะ เราก็สู้มั่งค่ะ
คือไม่เคยเห็นคนตาบอดปัก แล้วก็เห็นนวัตกรรมที่เราทำคนก็ทึ่งมาก ก็ถือว่าเป็น เป็นที่แรกของโลกที่ ที่เราทำให้คนตาบอดปักผ้าได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เราจะมาดูกล่องอุปกรณ์การปักผ้าซาชิโกะนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าจะมีอุปกรณ์ในการปักนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นกรรไกรค่ะ ใช้ใช้ตัดได้นะคะ ก็จะมีปลอกให้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของที่ มีคมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเข็มค่ะ แล้วก็หมอนเข็มค่ะ ที่หมอนเข็มก็จะมีกระพวนค่ะ ใช้ในการปักเข็มเวลาเราใช้เสร็จแล้ว แล้วก็ทำให้เราหาง่ายขึ้นด้วยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะต้องเป็น ที่สนเข็มค่ะ ก็จะมีเอ็นร้อยแล้วก็อยู่ข้างในนี้ก็จะมีกระพวนเหมือนกันนะคะ นี่ทำให้เราหาง่ายขึ้นเวลาเวลามันตกที่พื้นค่ะ เพราะว่า มันอันเล็กค่ะที่เอ็น เราก็ควานไปเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นด้ายนะคะในการปัก อันนี้จะมีกระพวนอยู่ข้างในได้แล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้จะไม่มีกระพวนเพื่อที่ว่า ให้เป็น จะได้ง่ายต่อการจำในการปักนะคะ เพราะว่าบางบางลายจะต้องใช้ ใช้สองสีค่ะ ก็อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เราจะใช้ปักนะคะ จะมีแพทเทิร์นล็อกไว้ให้เราแล้วค่ะ เพื่อให้เราปักปักตามขอบได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราปักชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปให้ ครูป้าหนูที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นแผ่นให้สติกเกอร์ให้เราส่งกลับไปค่ะ จะมีชื่อที่อยู่เราก็ไม่ต้องเขียนแล้ว สามารถติดกล่องแล้วก็ ส่งกลับไปได้เลยค่ะ
โครงการปิดตาปักผ้า ซึ่งพอเขาได้ทำแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะ เขาจะไม่ต่อราคาสินค้าของพวกเราเลย เพราะแค่สนเข็มเขาก็ยังทำไม่ได้
มีมันจะมีเวิร์กช็อปปักผ้าค่ะ เป็น เป็นแบบว่าให้คนตาดีมาลองเรียนรู้ดูว่า ว่าคนตาบอดสามารถปักผ้าได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แค่ได้ยินชื่อเราก็ตื่นเต้นแล้วว่าเราจะไปสอนเขาได้หรือเปล่า และเขาต้องปิดตาด้วยค่ะ พอปิดตาแล้วนี้ก็ สนุกค่ะ ก็นอกจากที่เราจะสอนสอนให้คนอื่นเขาปักรู้วิธีปักของเราแล้วว่ามันทำยังไงแล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังเอาไปปรับใช้กับชีวิตค่ะ ทำให้เขาแบบว่า ใช้ชีวิตได้ ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคนี้อุปสรรคเยอะเยอะมากค่ะเอาอุปสรรคเรื่องไหนดี <laughs> เวลาที่คนตาบอดมองไม่เห็น เราก็จะให้เขาประกอบอาชีพที่ คิดว่าแบบนี้แหละง่ายนะคะ ให้ขายลอตเตอรี่ร้องเพลง นวด ซึ่งตรงนี้คนพิการเองก็รู้สึกว่าอ๋อฉันมองไม่เห็นฉันฉันทำได้แค่นี้มันก็เลยเป็นแนวคิดที่มันตอกย้ำแต่ตอนที่เราต้องอบรมคนตาบอดเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สึกว่า เรามองไม่เห็นเราทำไม่ได้ตรงนี้แหละที่มันเป็นอุปสรรคแล้วก็ครอบครัวคนพิการ บางครอบครัวก็รู้สึกว่า โอ๊ย กว่าจะปักสวยอีกตั้งนานอ่ะก็คือไม่ไม่ได้เห็นศักยภาพอะค่ะก็ทำให้คนพิการเนี่ยท้อเนาะแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าพอคนได้ยินเสียงคนรอบข้างในครอบครัวว่าไม่เห็นสวยเลยเลยก็ทำให้ท้อแล้วก็ไม่อยากจะทำต่อตรงนี้แหละที่ที่เป็นอุปสรรคใหญ่มากที่เราต้องพยายามที่จะ เข้าไปคอยให้กำลังใจ
ก็มีคนตาบอดที่อยู่ในโครงการเนี้ย ก็ถูก พ่อแม่เรียกกลับบ้าน เพราะว่าเป็นห่วง ก็ไปสร้างบ้านให้ที่จังหวัดน่าน ครัวก็ไม่มีให้ โต๊ะโต๊ะอะไรก็ไม่มีให้ เพราะกลัวลูกจะเจ็บ ทั้งๆที่ลูกอายุก็สี่สิบกว่าแล้ว แต่ลูกก็พิสูจน์ให้พ่อให้แม่เห็นได้ว่าเขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเรื่องงบประมาณ คุณผึ้งวันดีเนี่ยค่ะ เป็นคนออกเงินก่อน ก้อนใหญ่ๆที่เธอมีเป็นเงินส่วนตัวเลย ยอมอ่ะนะ อันนั้นเป็นอุปสรรคใหญ่ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็อยู่ได้แบบพอเพียง แล้วก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ ที่เข้ามาเป็นโคแบรนด์บ้าง หรือเอางานของเราไปเปิดจำหน่ายประมูลแล้วก็ส่งเงินมาให้เรา แล้วทางสถานทูตญี่ปุ่นก็ยังมีเงินมาให้เราโดยที่ซื้อของเราเยอะมาก เป็นจำนวนหลายๆหมื่นเลยแหละ แล้วก็มีเงินอีกก้อนใหญ่ๆที่เขาเอาไปออกร้านที่ญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะได้เงินแบบนี้ค่ะมา โดยที่เป็นเงินสนับสนุนจากผู้ใจบุญ
อันนึงที่ทำให้รู้สึกท้อเลยอะค่ะ ก็คือหลายคนเนี่ยเวลาที่เรามาทำงานกับคนพิการเนี่ยมันมีสองมุมเนาะ บางคนเนี่ยก็จะมองว่ามาหากินกับคนพิการ
ถึงขนาดที่บอกว่าหากินกับคนตาบอดเลยนะคะ ครูหนูมาทำเนี่ยค่ะ ว่าเรามาหากินกับคนตาบอด แต่ก็ความคิดของคนหยุดไม่ได้
อันเนี้ยผึ้งก็พยายามพิสูจน์ตัวเองเลยว่าเราไม่ได้ขอเงินจากใคร แล้วก็เราเอาเงินเราอะมา แล้วก็มาทำให้โครงการมันอยู่ได้ ซึ่งมันก็มันก็ใช้ระยะเวลาที่พิสูจน์เหมือนกันว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดนะคะ ว่าเรามาเหมือนมาหาผลประโยชน์ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือคนที่มาทำงานคนพิการน่ะก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะคะ มันไม่ใช่ว่าคำว่ามาหากินกับคนพิการคือการเอาเปรียบเนาะ สิ่งที่ปักจิตปักใจทำคือเราอะทำงานด้วยกัน คนพิการก็มีรายได้นะคะ คนที่ไม่พิการก็มีรายได้ แต่ว่าจริงๆนะตอนนี้คือผึ้งอะไม่ได้มีรายได้จากโครงการนะคะ ผึ้งเป็น consult ที่ไม่ได้ไม่ได้รับเงินจากโครงการ แต่ว่าโครงการอยู่ได้โดยที่มีเจ้าหน้าที่ก็คือครูป้าหนู แล้วก็ค่าแรงคนตาบอดก็คือใช้จ่ายได้หมด งั้นก็คือเราก็ทำให้คนเห็นว่าโครงการที่คนพิการเนี่ยจะไปรอดได้มันต้องมันต้องอยู่ได้ทั้งสองฝ่าย ทั้งคนที่พิการแล้วก็ไม่พิการค่ะ
ทำไมคนตาบอดต้องปักผ้า เพราะเป็นอีกหนึ่งงาน ที่เป็นงานที่สามารถทำอยู่กับบ้านได้ ปลอดภัย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่โควิดรุนแรงมากเนี่ย คนตาบอดในโครงการเรามีเงินเลี้ยงตัวเองได้เพราะโครงการนี้ เราเนี่ยอยากจะทำงานเนี่ยไปให้ได้เยอะๆแล้วนานๆ คนตาบอดเขามีความตั้งใจ เขาตั้งใจมากแล้วทำไมเราถึงจะต้องกลัวอยู่
เราอยากทำสิ่งที่มันมันมีความหมายกับชีวิตเราชีวิตคนอื่นแล้วก็สังคม
ทำไปเพื่อบอกให้คนอื่นได้เข้าใจว่า คนเราปกติหากคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าลงมือทำ แม้แต่คนตาดีก็ควรจะคิดแบบนี้
พอเราได้มาทำโปรเจกต์ปักจิตปักใจเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราภูมิใจนะที่เราทำให้คนในสังคมอ่ะเห็นว่าคนพิการก็มีศักยภาพบางด้านที่ดีกว่าเราไม่พิการเราก็มีศักยภาพบางด้านที่ดีกว่าแล้วเราเอามาเชื่อมกันมาสนับสนุนซึ่งกันและกันสังคมมันก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ภูมิใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่กว่าจะได้แต่ละลายคือมันมันยากค่ะ เวลาได้ยินเสียงคนอื่นเขาเวลาเราไปออกบูธหรือว่าอะไรเงี้ย มีคนชื่นชอบผลงานเราก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เขาท้อๆที่เขามาดูผลงานเราเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะแบบว่าเออรู้สึกว่าเรามีความพยายามเขาก็เลยรู้สึกสู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ยังพยายามเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เราเริ่มจากความไม่รู้ไปด้วยกัน ผึ้งก็ไม่รู้ คนตาบอดก็ไม่รู้ คนในสังคมก็ไม่รู้ เราอยู่ท่ามกลางการทดลองค่ะ แล้วเราก็ลุ้นว่าการทดลองเราจะสำเร็จไหม แล้ววันที่เราเห็นการทดลองเราสำเร็จน่ะ แล้วมันไม่ใช่สำเร็จแค่สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะเห็นนะ แต่มันแบบเฮ้ยมันข้ามสเต็ปอะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราดีใจที่เราได้ทดลอง
การได้มาทำงานกับคนตาบอดเนี่ยมันเป็นบุญของตัวเราเองด้วย แต่ก่อนป้าหนูอ้วนกว่านี้เยอะเลย แล้วก็ไม่ค่อยจะใส่ใจและรักตัวเองนะ ตามใจตัวเองเรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันมาเนี่ยเริ่มรักตัวเอง รักษาสุขภาพ เพื่อที่จะให้มีแรงที่จะไปต่อกับคนตาบอดได้ เขาเป็นกำลังใจให้เรา
คือปักจิตปักใจอ่ะ มันคือสัญลักษณ์ค่ะ ของความพยายามในสิ่งที่เราอ่ะไม่เคยคิดว่าตัวเราอ่ะจะทำได้
ทำแล้วสบายใจ มันก็ทำให้เวลาในชีวิตที่ยังเหลืออยู่ตรงเนี้ย มันรู้สึกมีค่าค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ตายอ่ะไม่เสียดายอืม
อ๋อกวาง กวางค่ะยัง ยังไม่ค่อยสวยแต่ว่า เดี๋ยวก็จะสวยในอนาคตค่ะ